ฮัลโหล สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sister Tarot นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปการอ่านเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีธาตุดินนะคะ ประจำวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า มิถุนายนนี้นะคะ ชาวราศีธาตุดินก็คือผู้ที่เกิดในราศีพฤษภราศีกันย์และราศีมังกรนะคะชาวนี้สามารถเข้ารับชมได้ทางลัคนา แล้วก็ราศีเลยนะคะ เราเราใช้หลักการแบ่งลัคนาราศีตามหลักของ Western Astrology หรือว่าตามศาสตร์ของตะวันตกนั่นเองนะคะ และการอ่านในครั้งนี้ก็คือการอ่านโดยทั่วไป หรือที่เรียกว่าเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ ซึ่งการอ่านแบบนี้อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะสลับกันนะคะ ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน โอเค เอาละค่ะสภาพ ในวันนี้นะคะ ก็จะหัวยุ่งนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าซีเพิ่งกลับมาจากยิมนะคะ เพิ่งกลับมาจากการออกกำลังกายหัวมันก็เลย <laughs> กระเซิงไปบ้างนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่ายังมี energy อยู่นะคะ เลยแบบ โอเค อยากจะออกมาทำแบบคอนเทนต์ แล้วแบบตอนนี้ข้างนอกฝนตกนะคะ ถ้า ถ้าได้แบบ cleansing ร่างกายซิว่าซิน่าจะ <laughs> น่าจะง่วง <laughs> แล้วก็อาจจะไม่ได้ทำงานนะคะ เพราะงั้นเราก็เลยรู้สึกว่าแวะทำงานกันหน่อยละกันนะคะสำหรับวันนี้ ชาวราศีธาตุดินนะ หนึ่งถึงสิบห้า มิถุนายนนี้นะคะ energy บรรยากาศความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ จะเป็นยังไงบ้างธาตุดิน อุ๊ย Ace of Cups นะคะ หนึ่งถ้วย ไพ่ความรัก อ่ะ เรามาดูกัน หนึ่งถ้วย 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 เอา ตามมาด้วยสี่ถ้วยนะคะ เก้าถ้วย แล้วก็เป็นไพ่ ห้าดาบ ธาตุดินนะในช่วงนี้เนี่ยดูมีเสน่ห์นะ นะคะ แม้ว่าคุณอยากที่จะทำอะไรเดินไปทางไหน อะไรก็แล้วแต่คุณจะดูมีออร่าหรือว่ามีความสุข หรือว่าคุณอาจจะ ช่วงก่อนหน้านี้คุณอาจจะได้ละทิ้งอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณเป็นความทุกข์ใจ ทุกข์ใจทุกข์กายเนี่ยคุณทิ้งไปหมดแล้วนะคะ คุณรู้สึกว่าคุณอยากที่จะให้ความรักกับตัวเองมากขึ้นนะคะ หันมาโฟกัสกับตัวเองมากขึ้น แล้วความออร่าตรงนั้นความสุขตรงนั้นนะมันแสดงออกมา ให้เห็นคือมันแผ่ออกมาให้เห็นกับคนภายนอก อะไรอย่างเงี้ยทำให้แบบบางคนคือเขามองเข้ามาเขาก็มองว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นคนที่น่าคุยด้วย เพราะฉะนั้นในช่วงสองสัปดาห์ตรงนี้ซินมองว่ามีคนหลายคนเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะสนใจคุณ แต่ด้วยความที่คุณเป็นคนที่มีความสุขอยู่แล้ว คุณค่อนข้างเลือกคนที่จะเข้ามา ว่า energy แบบไหนที่คุณอยากที่จะมี หรือ energy แบบไหนที่คุณเลือกที่จะตัด เพราะฉะนั้นสมมติว่ามีคนเข้ามา สาม คน สี่ คน ห้า คน คุณก็อาจจะไม่ได้เลือก สอง สาม สี่ ห้า คนนั้นก็ได้ ถ้าสมมติว่า energy เขาไม่ได้ดีจริงๆ ในทางกลับกันคุณมีโอกาสที่จะเลือก คนใดคนหนึ่งที่คุณรู้สึกว่าเขาคุ้มค่า เขาเป็นคนที่แบบมีพลังงานที่โปร่งใส หรือว่าเป็นคนที่เขาแสดงออกมาว่าความรู้สึกของเขามันบริสุทธิ์ เขามีความชอบ เขามีความสนใจ เขามีความรู้สึกดีกับคุณจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงสองสัปดาห์ตรงนี้ ธาตุดินมีโอกาสทำคนเสียใจนะคะ เสียใจ คุณไม่เลือกเขา อ่ะ ไหนดูซิ energy นะคะ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธาตุดิน หนึ่งถึงสิบห้า มิถุนายนนี้นะคะ จะเป็นยังไงอีก มีคนเข้าหานะคะ แล้วก็อยากที่จะพิชิตใจของคุณ เขาชอบคุณมานานแล้วนะคะ แล้วก็พยายามส่อง พยายามดูคุณอยู่ พยายามติดตาม พยายามทำให้คุณเห็นว่าเขาอยู่ตรงนั้นนะ เขาอยู่ไกลๆ อะไรอย่างเงี้ย ก่อนหน้านี้ แต่ว่าในตอนนี้จะมีการ take action นะคะ ตัวของธาตุดินเอง มีโอกาสที่จะมีทั้งคนเก่าๆ ที่เคยทำให้คุณรู้สึกทุกข์ใจทรมานใจกลับมา หรืออาจจะเป็นคนที่อยู่ดีๆเขาก็หายไปนะคะ เขามีโอกาสกลับมานะคะ ในช่วงสองสัปดาห์ตรงนี้ เพราะว่าเขามองว่าช่วงนี้คุณดูสวยจังเลยอะ หรือหล่อจังเลย ช่วงนี้ชีวิตคุณดูดีจังเลยนะคะ อยากรู้นะคะ อยากรู้เรื่องราว อยากรู้ถึงความเป็นไป อยากคุยด้วย energy ของตัวคุณเองนะคะ ในช่วงสองสัปดาห์ตรงนี้ถามว่า energy เป็นยังไงนะคะ คุณแฮปปี้เนาะ อย่างที่เซตบอกไป คุณหันกลับมารักตัวเอง โฟกัสตัวเอง เพราะฉะนั้น energy ของคุณตอนนี้ดีมาก impress นะคะ ไม่มีอะไรปังไปมากกว่านี้อีกแล้วนะคะ ไม่มีอะไรจะสวย ไม่มีอะไรจะเลิศ ไม่มีอะไรจะ <laughs> ไม่มีอะไรจะปังไปมากกว่านี้อีกแล้วนะคะ สำหรับใบนี้ ช่วงนี้ energy ค่อนข้างดีนะคะ แบบ chill โฟกัสงานของตัวเอง โฟกัสการดูแลตัวเอง แล้วก็คุณมีโปรเจกต์อะไรหลายๆอย่างในหัวเยอะแยะมากมาย ในขณะเดียวกันในเรื่องของความรัก ก็มีตัวเลือกเข้ามานะคะ มีทั้งคุณคนเก่าและคุณคนใหม่กลับมา เราคิดว่ามีหลายคนอะ เออ มีหลายคนที่แบบอยู่ดีๆก็เข้ามา คุณอาจจะดูงงๆนะว่าแบบ เออ ทำไมจู่ๆคนพวกนี้ถึงกลับมา แต่ เออ คุณก็ไม่ค่อยได้สนใจอะไรใครมากนะคะ ดู energy ของคนที่จะเข้ามามีอิทธิพลกับคุณดีกว่าในช่วงสองสัปดาห์ตรงนี้นะคะ ใครจะเข้ามามีอิทธิพลกับชาวธาตุดินค่ะ ในช่วงสองสัปดาห์ตรงนี้ คนคนนี้อาจจะมี energy เป็นธาตุดินเหมือนกันนะคะ ก็ได้ หรือว่าเขาเป็นคนที่นิ่งๆ เป็นคนที่อาจจะดูแล้วเป็นคนที่มีวุฒิภาวะประมาณหนึ่ง ขยันทำงานทำมาหากินนู่นนั่นนี่ไม่ได้ crazy เรื่องรักมาก แต่ถ้าเขาจะเข้าหาใครเขาจะเข้าหาตรงๆเลยนะคะ ไม่ได้แบบมีการเล่นเกม ไม่ได้ทำอะไรที่แบบมันเอ่อทำให้คุณรู้สึกสับสนหรือว่างงงวยนะ ขอดู energy ของคนคนนี้ที่จะเข้ามามีอิทธิพลกับคุณหน่อยนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ตามส่องตามดูคุณในโซเชียลมีเดียมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ take action อะไรเลย เพราะว่าไม่มีโอกาสนะคะในการที่จะได้ take action จนมาช่วงเนี้ยแหละ เป็นคนที่แอบส่องอยู่จริงๆด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นน่าจะเป็นคนในโซเชียลมีเดียหรือว่าเป็นคนที่แบบอยู่ในแวดวงแบบใกล้ๆที่เขามองเห็นเราจากไกลๆนะคะเอิ่มสาเหตุอะไรทำไมเขาถึงตัดสินใจเข้าหาคุณในช่วงสองสัปดาห์ตรงนี้ เพราะเขารู้สึกว่ามีคนเข้าหาคุณเยอะ และถ้าสมมติว่าเขาไม่ทำอะไรในตอนเนี้ย เขาอาจจะไม่มีโอกาสได้ทำอะไรเลยก็ได้ สมมติว่ามีคนเข้าหาคุณแล้วเกิดคุณเลือกคนใดคนหนึ่งไปอ่ะ เขาจะนั่งมองอยู่อย่างเงี้ยเหรอ มันก็ไม่ใช่ เพราะเขามองคุณมานานแล้วนะคะ <laughs> เพราะฉะนั้นแสดงว่าเขาน่าจะ take action น่าจะมีการเข้าหาหรือว่ามีการทำอะไรที่มันเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นนะคะ ทักมาคุยหรือว่ามีการแบบหาเรื่องมาปรึกษาหารือหรือว่ามามีบทสนทนากับเรานะคะ ตัวคุณเองจะรู้สึกยังไงคะกับคนนี้แรกๆธาตุดินอาจจะไม่ค่อยสนใจอะไรมากนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกคุณโฟกัสที่ตัวเองมากที่สุดเนาะ แต่ว่าเมื่อระยะเวลาผ่านไปคุณก็จะมีความรู้สึกได้ว่า เออ คนคนนี้ก็ดูเป็นคนที่น่าคุยด้วยนะ ไม่ใช่คนที่แบบไร้สาระ <laughs> หมายถึงว่าคือเรื่องที่เขาชวนเราคุยอะ เป็นเรื่องที่เรามีความรู้สึกว่าเราเองก็สนใจเหมือนกัน หรือว่าเออเราเองก็มีแนวคิดประมาณนี้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณจะชอบคนคนนี้ไหมคุณจะยังไม่ได้ชอบเขาเลยในทันที แต่คุณจะมีความรู้สึกว่าคนคนนี้เขาน่าสนใจนะคะ แล้วก็ตัวคุณเองยังอยากที่จะดูไปเรื่อยๆ แต่ในขณะเดียวกันธาตุดินก็จะออกแนวประมาณว่าไม่ได้ชอบให้ความหวังใครขนาดนั้น ถ้าสมมุติว่ามีใครเข้ามาแล้วคุณรู้สึกว่าเขาไม่ใช่ คุณอาจจะแสดงออกอย่างชัดเจนเลยว่าไม่เอาไม่ไปไม่คุยอะไรเงี้ย ไม่ ไม่ ไม่สานต่อ ซึ่งก็อาจจะทำให้ใครบางคนรู้สึกเสียใจหรือว่าอาจจะรู้สึกเสียเซลฟ์ไปบ้างนะคะ ที่เขาไม่สามารถที่จะแบบเข้าหาหรือว่าพูดคุยกับคุณได้ แต่ว่าธาตุดินก็ไม่แคร์นะคะ คุณก็ไปต่อ มาดูกันต่อนะคะว่า ช่วงสองสัปดาห์ตรงนี้เนี่ยธาตุดิน energy ความรักความสัมพันธ์นี้เนี่ย น่าจะเป็นยังไง คิดว่ามีคนเข้ามาแล้วทำให้คุณสนใจค่ะนะคะ แล้วก็ ตัวคุณเองก็มีโอกาสที่ทำให้คนอื่นเสียใจเนาะ เมื่อกี้ซิก็พูดไปแล้วนะคะ มีคนหลายคนมากที่อยากที่จะยืนอยู่เคียงข้างคุณ แต่ว่า ธาตุดินอยู่ในเวอร์ชันที่คุณรู้อยู่แล้วว่าใครสมควรที่จะยืนอยู่ข้างคุณ สองสัปดาห์ตรงนี้อาจจะไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากเกี่ยวกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ เพราะว่าตัวคุณเองอยากที่จะไปช้าๆแต่แบบมั่นคง คุณอยากรู้สึกว่าความสัมพันธ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคง เพราะฉะนั้นคุณก็เลยอยากที่จะให้เวลาเนาะ คุณอาจที่จะดูคนคนนี้ไปก่อนนะคะ มันก็เลยทำให้คุณยังไม่ได้ตัดสินใจอะไร ไม่ได้ตัดสินใจที่จะคบ ยังไม่ได้ตัดสินใจที่จะอะไรใดๆกับเขา รู้สึกแค่ว่าเขาน่าสนใจ เขาน่าจะเป็นโอกาส ที่ดีที่เราจะคุยด้วย แล้วคุณอาจจะเปิดโอกาสให้คนคนนี้นะคะ แต่กับคนอื่นๆที่คุณมีความรู้สึกว่า ไม่ค่อยน่าคุยด้วยเท่าไหร่ คุณก็อาจจะตัดเขาไปเลย ซึ่งคนเหล่านั้นก็ มีโอกาสที่จะ เสียความรู้สึกนะคะ ส่วนใหญ่สองสัปดาห์ตรงนี้ธาตุดินจะไปเน้น หรือจะไปปังในเรื่องของการงานและก็การเงินซะมากกว่านะคะ งานเงินค่อนข้างดีเลยทำให้คุณ ค่อนข้างยุ่งนะคะ กับเรื่องของตัวเอง ในส่วนของ outcome ความรักความสัมพันธ์ซึ่งมองว่าอาจจะยังไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมาก มีคนเข้ามาให้เลือก ตัวคุณเองก็ ดูเลือกบ้างไม่เลือกบ้างนะคะ ก็แล้วแต่อารมณ์ คำแนะนำสำหรับชาวธาตุดินสองสัปดาห์ตรงนี้ ไพ่มองว่าจริงๆสิ่งที่คุณทำอยู่มันก็ดีอยู่แล้วนะคะ ในการที่เราจะเลือกใครหรือว่าในการที่เราจะลงเอยกับใคร จะดูใครก็อาจจะต้องใช้เวลาสักหน่อย ช่วงจังหวะสองสัปดาห์ตรงนี้อาจจะยังไม่เหมาะกับการตัดสินใจเรื่องรักด้วยซ้ำสำหรับของชาวธาตุดิน พอดูแล้วเรื่องหลักๆคือเรื่องของตัวเองเนี่ยมันเด่นชัดมากกว่านะคะ ดูแล้วคุณจะได้ใช้เวลาเยอะเลยกับในเรื่องของการงานแล้วก็การเงิน อืม ประมาณนี้นะคะสำหรับเรื่องราวความรักของ ธาตุดิน มีคนกลับมาเยอะแยะเลยค่ะ งงไหม น่าจะงงนะ ในช่วงนี้ของชาวธาตุดินนะคะ เป็นช่วงจังหวะเวลาที่คุณอาจจะไม่ได้มองหาความรักด้วยซ้ำอะ แต่ว่าก็จะมีความรักเข้าหาเพียงแต่แค่ว่ามันอาจจะยังไม่ได้เป็นรูปร่างมากนัก เนื่องจากว่ามันเป็นช่วงเริ่มต้นนะคะ ไม่ได้หมายความว่ามันจะพัฒนาไม่ได้นะกับคนคนนี้ เพราะเราอ่านเป็นสโคปแค่สองสัปดาห์เท่านั้นนะคะ แค่สิบสี่วันเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นที่แน่ๆคือโอกาสดีกำลังจะเข้ามานะคะ แล้วก็ตัวคุณเองก็กำลังจะได้เจอคนที่คุณรู้สึกว่าน่าสนใจหรือว่าน่าจะสามารถพัฒนาเป็นความสัมพันธ์ที่จริงจังได้นะคะ เอาละค่ะสำหรับ episode นี้ก็เป็นประมาณนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูขอขอบคุณสำหรับการ subscribe นะคะ การกดไลค์คอมเมนต์ดีๆคอมเมนต์ที่น่ารักนะคะ รายละเอียดของการดูดวงส่วนตัวต่างๆ อยู่ใน description box เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ รักษาสุขภาพกันค่ะทุกคนแล้วเดี๋ยวเรากลับเข้ามาคุยกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ